เป็นไงเล่าลูกพี่กูนักสแตทเปล่า <laughs> ก็เขาพูดเก่งทีเดียวนะฮะ
เออ
ไม่มีใครยอมฟันธงแต่อย่างใดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมบีบบังคับให้คุณต้องพูดครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชญคุปต์ ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ ข้อเสนอสุดพิเศษกับ Suzuki Celerio Compact Car สุดคุ้มค่า คุณภาพเกินตัว ขับสนุก คล่องตัว และยังประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลชโมเดล สแลช เซเลริโอ Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับ วันนี้ Tocktum Talk Live นะครับ คุยกันเรื่องของ NFL นะครับ ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวปลอบใจลูกก่อนนะฮะ จะเห็นว่าหน้าผมมืดไปข้างหนึ่งนะครับ วันนี้นะตอนนี้เนี่ย เพราะว่าอะไรคะ บอกไปสิ <laughs> โอ้ ลูกสาววิ่งชน วิ่งชนโคมไฟตะกี้เลยครับ นี่ยังไม่ได้หยิบขึ้นเลยฮะ หน้าเลยดำไปข้างหนึ่ง ต้องปลอบใจก่อนนะครับ อืม สวัสดีนะครับ ผมพรรษิษฐ์ วิชญคุปต์นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีด้วยครับ โอ้โห เอาใครเข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทักทายกันหน่อย วันนี้หลักๆ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีทีมที่เข้าสู่รอบ เพลย์ออฟ ไปแล้วเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันว่ามีทีมไหนบ้าง แล้วพวกเขาเข้าไปแบบเกินคาดไหม หรือว่าการเข้าไปทีละเยอะๆแบบนี้เนี่ย มันส่งผลทำให้ฤดูกาลที่เหลือน่าดู หรือเราควรจะจับตามองตรงไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็เหมือนเคยครับ จะมีแขกรับเชิญด้วยนะครับ คนแรกมาแล้วนะครับ พี่สุเมธ รัตนเพ็ญชาติ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เมธ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>
แหม
นะครับแหม
วันนี้มาทรงใหม่จำแทบไม่ได้
นิดหนึ่งฮะ แต่รู้สึกร้อนมากเลยครับตอนนี้เนี่ย <chuckles> แล้วก็หนักหัวด้วยฮะ
โอ้โฮ
วันนี้ลองจัดไฟใหม่ ผมปิดทั้งห้องเลยครับ แล้วก็ใช้เพียงแค่โคมไฟสองตัว
โอ้
ลองดูว่าสีมันจะออกมาดูได้ดูน่าลึกลับตามที่ต้องการหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ พี่สุเมธครับ
ครับ
มาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ทำไมคนหลายๆ หลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ตามติด ไม่ได้ตาม NFL ชิดนัก ทำไมทีมเข้ารอบเยอะเหลือเกินฮะ
เอ่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์ที่สิบหก
อืม
แล้ว
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
อีกแค่ สอง สัปดาห์
สองวีก ครับ
สอง วีคนั่นเองก็จะรู้แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีทีมที่เข้าแล้ว เพียงแต่ว่าที่มันน่าแปลกใจตรงที่ว่า เอ็น เอฟ ซี อ่ะเข้าไปแบบโอ้โหเกือบจะเรียกว่าครบโควต้า คืออย่าลืมว่าในแต่ละสายเนี่ยเขาจะมีทีมที่เข้ารอบเนี่ยทั้งหมด
ครับ
เจ็ด ทีม
ครับ
ตอนนี้ เอ็น เอฟ ซี อ่ะเข้ารอบแน่ๆแล้วเนี่ยก็คือ ห้า ทีม
อ่า เดี๋ยวผมไล่ให้นะครับ ทีมที่เข้าไปทีมแรกตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ย
อ่า
ก็คือทางด้านของ Green Bay Packers นะครับ ที่เข้าตามมาก็จะมีอย่างทั้ง
อือฮึ
เอ่อ Tom Brady กับ Buccaneers นะครับ
อือฮึ
มีทางด้านของ แอล เอ Rams นะครับ มี Arizona Cardinals เออ สะดุด ๆ แต่ก็เข้าเหมือนกันนะ นะครับ แล้วก็มี
อ่าฮะ
โอ้ ทีมอะไรก็ไม่รู้อะ จำชื่อไม่ได้เนี่ย ดาว ๆ เนี่ย
เอออ๋อเหรอดาวเดียว
เออ ๆเข้าด้วยๆเออ
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว
Dallas Dallas นะครับส่วนทางฝั่งของ
เข้าแล้ว ใช่ไหม
เอ เอฟ ซี มีอยู่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เข้า นั่นก็คือตัวแทนจาก West Division นะครับ นั่นก็คือทางด้านของ Kansas City Chiefs
นี่แหละทำให้มันจะสนุกมากๆเลย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ในสายของทาง เอ เอฟ ซี อ่ะมีทีมที่เข้ารอบแน่ๆแค่ทีมเดียว เพราะฉะนั้นก็หมายถึงยังมีอีก
ครับ
หก ทีมที่จะมีโอกาสเข้า และที่สำคัญคือตอนนี้ไอ้พวกนำกลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ว่าการันตีว่าจะเป็นผู้นำจนกระทั่งกลายเป็นแชมป์กลุ่มแน่นอนหรือเปล่า
ครับ
อย่างยกตัวอย่างอย่างทางด้านของ
อืม
เอ เอฟ ซี North หรือว่า เอ เอฟ ซี เหนือเนี่ย เบงกอลส์ตอนนี้นำกลุ่ม แต่ว่านำแค่เกมเดียวคือชนะ เก้า แพ้ หก ตอนนี้นำทางด้านของ Ravens Steelers แล้วก็ทาง Browns เนี่ยยังถือว่านำไม่ขาดนะ เพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกิดไปจับพลัดจับผลูอีก สอง เกมไปแพ้รวด ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดจากการเป็นแชมป์กลุ่มได้เหมือนกัน
อืม
ในเดียวกันเช่นเดียวกับทางด้าน
ครับ
เอ เอฟ ซี South ก็คือทาง Titans เองเนี่ยตอนนี้ก็นำ Colts อยู่เพียงแค่เกมเดียว เพียงแต่ว่าในกลุ่มเนี้ยอีก
อืม
สอง ทีมมาตกรอบเรียบร้อยแล้ว ก็คือ เอ่อ Houston Texans กับทางทีม Jacksonville Jaguars อันเนี้ยตกไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในกลุ่มของ South เนี่ยก็จะเป็น สอง ทีมนี้แหละ ที่จะมีทีม หนึ่ง ทีมใดที่จะมีโอกาสได้เป็นแชมป์กลุ่ม
ครับ
ในเดียวกันอย่างที่เรารู้แล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือ เอ เอฟ ซี West เนี่ยก็ตอนนี้มี Chiefs ที่เข้ารอบแน่ๆแล้วทีมเดียว ส่วน Chargers Raiders สอง ทีมยังมีลุ้นแม้กระทั่ง Broncos ที่เป็นบ๊วยกลุ่มตอนนี้ก็ยังพอมีลุ้นถ้าเกิดชนะในอีกสองเกมข้างหน้า เพราะฉะนั้นในสายของ เอ เอฟ ซี เนี่ยโอ้มันยังขลุกขลิกแล้วมันยังเป็นอะไรที่ต้องตามกันเกือบทุกสัปดาห์ที่เหลืออีกสองสัปดาห์
อืม แบบนี้นี่มันก็ลุ้นกันสนุกเลยนะว่า ใครนะครับที่จะมาเป็น เอ่อ ทีมในอีก โอ้โฮ พื้นที่มันเยอะ แต่ว่าเพียงเหลือเวลา เหลือเกมเล่นเนี่ยมันน้อย เพราะว่าทีมละ สอง เกมเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ พี่สุเมธครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มีอยู่ หนึ่ง ทีมที่ฟอร์มร้อนมากๆ แล้วก็ดีจนชนิดที่เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว แน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เรามีอย่าง เค ซี ที่ชนะรวดมา ตอนนี้ก็ยังชนะอยู่เนี่ยนะครับ ชนะรวดมาแล้วเนี่ย ปาเข้าไป แปด เกมรวดแล้วนะครับ เพเทรียส อย่างที่พี่สุเมธบอกไปก็คือว่าสะดุดแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มแพ้ติดต่อกัน แต่อีกหนึ่งทีมแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเป็นทีมที่ร้อนเหลือเกิน เป็นทีมที่ดีเหลือเกิน จากทีมที่ บอกใครก็ไม่น่าเชื่อล่ะว่าจะมาถึงจุดนี้เหลืออีก สอง สัปดาห์ เหลืออีก สอง เกมจะยังมีลุ้นเข้าสู่รอบ เพลย์ออฟ ได้ ทั้งๆที่พวกเขาแพ้มาตั้ง เจ็ด เกมรวดก่อนหน้านี้ในช่วงออกสตาร์ทการแข่งขัน แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเขากลับมาได้ด้วยอะไรนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่สุเมธมาเคาะ แต่ว่าพี่สุเมธคงจะเคาะคนเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะนะครับ มีมาเฟียเดินทางมาเยือนรายการเราแล้วนะครับ เขาเป็นหัวหน้ามาเฟียนะครับ เป็นหัวหน้ามาเฟียของ NFL Thailand นะครับ ใครอยากอยู่ในวงการ NFL ของบ้านเราจะต้องบูชาเขานะครับ จะต้องสวดมนต์และภาวนาถึงตัวเขา เรียนเชิญนะครับ คุณภูสิทธิ์ สวัสดีครับ สวัสดีแอดมินเตี๋ยวครับเตี๋ยวสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตั้ม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีพี่เมธครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อืม โอ้โฮ
คุณเปิดตัวผมนี่เขาเกลียดผมกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนะครับเนี่ย
เฮ้ย ก็เอาน่านะครับ ไหนๆก็เหลือคนชอบอยู่ไม่มากแล้ว <laughs> คนที่เคยดูตอนที่เตี๋ยวมาครั้งก่อนนั้นน่ะ
เออ
เราจะมีชื่อของน้องเตี๋ยวนี่คือว่าชื่อว่าน้องเตี๋ยวแสด เออ เพราะว่าวันนั้นน่ะ เตี๋ยวใส่เสื้อสีแสดมารายการเราก็เลยเรียกเตี๋ยวแสดนะครับ มาจากว่าเตี๋ยวใส่เสื้อแสดอะไรแบบนี้นะครับ เออ <laughs> นะ
อ๋อ
นะครับ แต่เตี๋ยวสบายดีนะ ไม่เจอนาน
สบายดีครับ
อืม
สบายดีครับ
โอเคนะครับ คุยกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปแล้วนะครับ
ครับ
เรามีพี่สุเมธอยู่ เรามีแอดมินเตี๋ยวจาก NFL Thailand อยู่นะครับ เป็น เอ่อ พี่ใหญ่ของบรรดาแอดมินใน NFL Thailand วัดกันด้วยอายุงานนะฮะ วัดกันด้วยอายุเลยนะครับ อย่างที่ทราบอีกอย่างหนึ่งในอีกบริบทหนึ่งเตี๋ยวเป็นแฟนของ NFL โดยเฉพาะทางด้านของ Miami Dolphins ถามย้อนกลับไปในช่วงต้น
ใช่ครับก็เป็นแฟน Miami Dolphins
ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับนะ ในช่วงต้นฤดูกาล ตอนที่แพ้ เจ็ด เกมรวดเนี่ย ตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็ โอ้โฮ รู้สึกเสียดายตังค์ซื้อ Game Pass ไว้ หกพัน กว่าบาท
ครับ
มันปกติจะเป็นคนที่ดูทีมตัวเองเนี่ยซ้ำ
โอ้โฮ
ๆ บ่อย
ครับ
ๆ อา รู้สึกปีนี้ โอ้โฮ แพ้ เจ็ด ตอน หนึ่งเจ็ด นี่คือแบบ เชี่ย ปีนี้กูเสียดายตังค์ชิบหาย <laughs> หกพัน
<laughs>
กว่าบาท ไม่อยาก คือแพ้แล้วมันไม่อยากดูซ้ำไง
เออ
นึกออกไหม
เออ
เอออะฮะ
ครับ
ก็เลยดู ไปดูคู่อื่น ๆ แทน ก็ต้องไปใช้ไปดูไฮไลต์
ครับ
ไปดู
อืม
เทปคู่อื่น ๆ เอา ก็ยัง ยัง ยังคุ้มอยู่ แบ่งให้น้อง ๆ ดูแล้วครับตอนนี้
ครับ ณตอนนั้นใช่ไหม?
ก็ก็ ณ ตอนนั้น แล้วก็คือรู้สึกว่า Dolphins ยัง ยัง คือมีช่วงหนึ่งเนาะที่ ที่ Tua Tagovailoa เนี่ย เอ่อ เจ็บไป หายไป สี่ สัปดาห์ด้วยครับ แล้วก็เหมือนทีมรับ ทีมรับไม่ค่อย เหมือน เหมือนเป๋อะครับ คือเจอ ต้องบอกว่าเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างแข็งช่วง ช่วงหนึ่งนะครับ
อืม
เจอทั้ง Bills
อืม
เจอทั้ง Tampa Bay
ครับ
ครับ แล้วพอไปเป๋อะไรแบบนั้นเนี่ย แม้แต่เกมอย่าง Texans ที่ไปแข่งกันที่ลอนดอน ก็ ก็ยัง ยังเป๋ไปเลย คือเหมือนกับจับต้นชนปลายไม่ถูก จนมีข่าวว่า เฮ้ย โคช Brian Flores จะ จะอยู่ต่อหรือเปล่า แต่ทางผู้บริหารก็มองว่า
อืมๆ ๆ
เฮ้ย มันยัง ทรงมันยังได้อยู่เนาะ ก็แบบทีมยังดูแบบเพิ่ง draft กันเข้ามา เด็กรุ่นใหม่ทั้งหมด ให้เวลาจูนการปรับตัวกันนะครับ ก็เหมือนกลับมา
ครับ
กลับมาได้ อืม ซึ่ง ซึ่งตอน หนึ่งเจ็ด เนี่ย ผมมองว่า คือเคมีของทีมมันยัง มันยังไม่ลงตัว พวกผู้เล่นที่ draft เข้ามาใหม่ๆเนี่ย ผู้เล่น Dolphins draft เข้ามาเยอะมาก ยังเหมือนกับยัง
ครับ
ยังเก็บเวลอยู่ ยังแบบจาเรน
อือ ๆ ๆ ๆ
แวดเดิล ปีกเนาะ ก็ยัง ยัง ยังไม่ร้อนแรงนะครับ เอ่อตัวจาเรน
ครับ
ฟิลิป ที่เป็นตัว defensive end ก็ยังกระท่อนกระแท่น จาวอนฮอลแลนด์
อืม
ตัว safety ก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนทุกวันนี้ เหมือนกับว่า
ครับ
ทีมยังต้องใช้เวลาในการปรับตัว มันเลยเหมือนกับสเปะสปะไปใน ในช่วงแรก แล้วก็เกมบุก เกมวิ่งไม่มีเลย ภาระตกไปที่ quarterback แบบ จาโคบี้ บริสเซต ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่เป็น quarterback ที่แข็งแกร่ง มันเลยทำให้
ครับ
หนึ่งเจ็ด ทำไม ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็น หนึ่งเจ็ด แต่ว่าพอมันกลับมาได้เนี่ย
อืมๆ
มันกลับมา มันจุดเริ่มต้น ผมมองว่าเกมเจอกับเท็กซัสนั่นแหละ
อืม
เป็นเกมที่ไม่ได้หนัก
อืม
หนักจนเกินไป
เห็นด้วยกับทางเตี่ยวในแง่ที่ว่าในช่วงตอนที่เริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยมันยังเหมือนกับว่าเครื่องยังไม่ลงตัวมันยังรวนๆมันแต่กระท่อนกระแท่นยังมีโน่นนี่นั่นยังมีบางเกมที่ควรจะชนะได้ก็แพ้อย่าง
ครับ
อืม
เช่นไปแพ้อย่างจากัวแบบหวุดหวิด ยี่สิบ ยี่สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากสัปดาห์ที่แปดเป็นต้นมาคือหลังจากเกมที่ไปแพ้บิลส์มาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ดีขึ้นเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีบทพิสูจน์อย่างหนึ่งของ Dolphins ว่าเป็นของจริงหรือเปล่าคือถ้าเราไปมองย้อนกลับไปเจ็ดเกมที่ชนะรวดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเกมที่เจอกับทีมที่ยังถือว่าไม่หนักนักนะเจอทีม
อืม อืม
Texans เจอกับเอ่อ Jets เจอ
อืม
Jets
Panthers เจอ Giants เจอ Jets สองเกมเจอ Saints ซึ่ง Saints เกมล่าสุดที่ชนะมาเนี่ยโอ้โหทีมแบบเขาเรียกว่าเจอตัวสำรองเอามาเล่นเกือบหมดอะตัวจริงที่พักเพราะติด
Saints ที่
อืม ๆ
โควิดบ้างเจ็บบ้างเยอะไปหมดเพราะฉะนั้น
ใช่ๆ
ครับ
ตัวที่จะเป็นตัววัดของ Dolphins ว่าจะเป็นของจริงหรือเปล่าอยากจะให้ดูสองเกมสุดท้ายก็คือไททันส์กับเปเทรียต
สองเกมสุดท้ายใช่
อันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าเจอ
อืม
อืม
ใช่ เห็นด้วยกับพี่สุเมธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพราะ
อืม
ปัจจัยแรกคือคู่แข่งไม่หนักมาก ไม่หนักมาก
ครับ
แล้วก็คู่แข่งเป็นคู่แข่งที่ quarterback แทบจะไม่ใช่ตัวจริงทั้งนั้น ยกเว้น Ravens ที่ชนะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งผมมองว่าถ้าดูสถิติ
อืม
สถิติตอนเนี้ยครับ นับล่าสุดเมื่อเช้าด้วยเนาะ Dolphins เป็นทีมที่ blitz มากที่สุดในลีกเลยในช่วงหลังมานี้
ครับ
นะครับ คือพอเจอคู่แข่งที่ quarterback ไม่ได้เล่นกับ blitz เก่งนัก
ครับ
ทำให้การโจมตีเรื่องของการ blitz sack Dolphins sack ล่าสุดเมื่อเช้า sack ไป แปด ครั้งอย่างเงี้ยครับ คือมันทำให้การโจมตี quarterback มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้เล่นอย่าง
ครับ
เอ่อ จาเรนฟิลิปที่เป็น rookie เริ่มโดดเด่นมากขึ้น แล้วที่สำคัญจริง
อือฮึ
Dolphins เล่น man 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 to ประกบตัวตัวของกองหลังเก่งมาก เพราะตัวคุมปีกสองฝั่งเนี่ย ชื่อชั้นก็ถือว่าเป็นระดับ top ของ NFL เนาะ ทั้งเซเว่น ฮาวเวิร์ด กับ บารอนโจน Dolphins ช่วงหลังเนี่ยสร้าง turnover ได้บ่อยมากในการ intercept หรือจะเป็นการเหมือน sack quarterback แล้วเกิด fumble เก็บได้ วิ่งย้อน touchdown อย่างเมื่อเช้าก็มี pick six อีก จุดเด่นของทีมรับ Dolphins ไปเจอกับทีมที่มีจุดอ่อนเรื่องของ quarterback ที่สู้กับ blitz ไม่เก่งทั้งหมด เลยทำให้
ครับ
Dolphins ชนะมา เจ็ด เกมรวดได้ อันเนี้ยเป็น ผมว่าทีมรับเป็นปัจจัย เกมกับ Titans เนี่ยจะเป็นเกมบทพิสูจน์อย่างที่พี่สุเมธบอกเลยว่า เอ่อ Dolphins จะเป็นของจริงหรือเปล่า ผมมองว่า สอง เกมของ Dolphins เนี่ยเหนื่อย
ไททันส์ถือเป็นคู่แข่งที่ ดอลฟินส์ จะชนะเป็นเกมที่ แปด ติดต่อกันได้ไหม
อืม ดูจากทรงถือว่ายากนะ อาจจะต้องอยู่ติดๆ
อื้อฮือ
แต่ถามว่าแบบเนี้ยอาจจะเป็นผลดีกับ Dolphins ก็ได้นะ ถ้ามองในเรื่องของจิตวิทยา
ครับ
คือการที่ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยชนะติดต่อกันมายาวๆเนี่ย
อืม
บางครั้งมันทำให้ผู้เล่นเครียดนะ มันจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกับเกร็งอะ
ครับ
เกมที่เจอ Titans เนี่ยถือว่าเป็นเกมยากแล้วก็โอกาสผ่านอาจจะยากในมุมนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าไปแพ้
ครับ
Titans มันอาจจะเป็นลดความเครียด แล้วไปเก็บ Patriots ในเกมสุดท้ายเนี่ย สร้างโมเมนตัมเพื่อต่อเข้าไปในรอบที่สอง เพราะอย่างตอนนี้ Dolphins ชนะ แปด แพ้ เจ็ด เนี่ย ถามว่ามีโอกาสแพ้ได้เกมหนึ่งได้นะ โอกาสยังเข้ารอบได้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากทรงเนี่ยถามว่าโอกาสชนะ
อืม
Titans มีไหมเนี่ย ในความรู้สึกพี่ว่าพี่ว่าประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสที่จะชนะ
อืม
อื้อฮือ
นะ ประมาณสัก
เป็นไงเล่าลูกพี่กูนัก Stat เปล่า <laughs> นะครับผม
เออ
เดี๋ยวมองว่าผ่านไหมกับ Titans หรือว่ายอมเหมือนกัน
อาจจะแพ้ แต่แพ้ไม่ขาดอะ มันจะ ส เกมมันจะตึงหนืดนิดหนึ่งอะ
ใช่
เกมมันจะมีความแบบ
อืม ๆ ๆ
เกมบุกไม่ได้ดีขนาดนั้นทั้งคู่
อืม ๆ
ที เอ๊ยทีมรับดีทั้งคู่
ครับ
มันจะแบบไปกระท่อนกระแท่น
ใช่
ช่วง ไปวัดกันช่วงท้ายอะว่า ใครจะมี ไดรฟ์ คุณภาพดี ๆ ปิด ไดรฟ์ได้มากกว่ากัน
อื้อฮื อ
คือเอาเกมรับยื้อไปยื้อกันมา แล้วก็ใครเพลี่ยงพล้ำมากกว่า ใครพลาดมากกว่าก็จะแพ้
ใช่
ครับ
Titans ได้เปรียบแหละเล่นในบ้าน ผมว่า Titans มีโอกาสที่จะปิด Dolphins ได้อยู่ครับ
อืม โอ้โฮ ดังนั้นพูดแบบนี้เนี่ยยิ่งซูเปอร์ดราม่าเหมือนเราจะเขียนบทมาให้ ก็ต้องไปวัดกันนัดสุดท้าย
อะฮะ
กับ Patriots มองว่านัดสุดท้ายมันจะออกมาสถานการณ์ก่อนเริ่มเกมจะเป็นยังไงครับ Dolphins จะมีโอกาสถึงขั้นได้เข้า
อืม
Playoff หรือไม่
คือถ้าดูตามสถิติ Playoff ตอนเนี้ยครับ ถ้า Patriots ชนะ Jacksonville ได้แล้วเนี่ย เขาจะเข้ารอบเลยนะ
อืม
เขาก็จะการันตีพื้นที่
ใช่
Playoff ไปเลย นั่นหมายความว่าเกมสุดท้ายเขาอาจจะแบบพักผ่อนหน่อยไหม พักผู้เล่นหน่อยไหม
อืม
แต่ว่า
ครับ
เอ่อ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า Dolphins เวลาช่วงหลังมาเนี่ยเล่นในบ้านเจอ Patriots อะ คือเขาจะมีความแบบฮึกเหิมพิเศษที่จะไม่ยอม
ครับ เอ่อ พี่สุเมธว่าไงครับกับ Patriots หลุดไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย มันจะออกหัวออกก้อยยังไงบ้าง
คือเอาเป็นว่าตอนเนี้ย Patriots อะถามว่าโอกาสเข้ารอบเนี่ยมีไหมอะค่อนข้างสูงนะ เพราะ เก้าหก เนี่ย
ครับ
คือ
อืม
สอง เกมที่เหลือเจอจากัวยังไงเกมหน้าเนี่ยมันไม่น่าจะพลาดอะ
น่าจะเก็บได้ อืม
คือถ้าหัวคะมำแบบนี้ก็ อื้อฮือ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแพ้จากัว แต่ว่า
ครับ
NFL อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ จะบอกไว้ก่อน แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่า
อืม อืม
อืม ๆ ๆ
Patriots ยังไงน่าจะผ่านได้ เพราะฉะนั้นถ้าผ่านได้เนี่ยความกดดันอาจจะน้อยลง แต่ถามว่าถ้าเจอไมอามี่ก็ต้องสู้เต็มที่อะ
ครับ
คงจะต้องแบบงัดเอามาแบบเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
สู้ได้นะ Dolphins สู้ได้นะ เอา เอาเป็นว่าไปแล้วถ้าเจอกันใน
เออ
ในบ้านของตัวเองอะที่ Hard Rock Stadium น่าจะโอกาสชนะเลยแหละ
ครับ ครับ
เพราะจะว่าไปแล้วเนี่ยนะ
โอ้โฮ
ปีเนี้ย Patriots อะ มันก็จะมีทรงคล้ายๆ Dolphins อย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็คือว่าเป็นทีมที่เน้นเกมรับช่วยพยุงเป็นแบกทีมไว้เอาเกมรับแบกทีมแล้วทีมบุกเนี่ยคือค่อยๆตามทีมรับ
อืม
ทีมรับจะเป็นตัวที่สร้างโอกาสทีมบุก สองทีมคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอ
ครับ
อืม
อีกครั้งหนึ่งก็ไม่แน่ อาจจะเป็นโอกาสที่ทาง
อืม ๆ
เอ่อ ไมอามี่ได้โอกาสย้ำแค้นไมอามี่สองเกม เอ่อ ย้ำแค้นเพเทรียตสองเกมในฤดูกาลเดียวก็อาจจะเป็นไปได้ มีโอกาสเหมือนกัน
ครับ ก็ ก็พูดเก่งทีเดียวนะครับ ไม่มีใครยอมฟันธงแต่อย่างใดนะครับว่า จะ ว่าจะชนะหรือแพ้แบบไหนนะครับ
<laughs> ฟันธงยากอะ
นะครับ งั้น
โอ้
ไม่เป็นไรครับ ผมบีบบังคับให้คุณต้องพูดครับ
<laughs>
คุณคิดว่า Dolphins จะเข้ารอบหรือไม่ครับ ให้พี่สุเมธตอบก่อนบ้าง เชิญเลยครับพี่สุเมธครับ
คิดว่าเข้านะ เพราะว่าทีมอย่าง Ravens Chargers Raiders Steelers ทีมพวกนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะต้องชนะทั้งสองเกมที่เหลือ
อืม
ถึงจะมีโอกาสลุ้น แล้วไอ้ทีมที่ว่ามาเนี่ย โปรแกรมที่เหลือมันต้องตัดกันไปตัดกันมาตลอดเลย
หนักมาก
มันเลยทำให้โอกาสที่จะชนะสองเกมเนี่ยมันยาก
ครับ
เนี่ยที่ Dolphins เนี่ย
อืม
Titans กับ Patriots เนี่ย ถือว่าโอเค ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ยังมีโอกาสดีกว่าพวกนี้
เตี๋ยวล่ะ เชื่อว่าทีมตัวเองเข้ารอบไหมครับ?
ถามผมแบบนี้
เออ
ผมจะเอาเหตุผลของผมออกไปทั้งหมดเลยเมื่อกี้นี้ ให้ลืมมันไปนะครับ
ครับ ครับ
ใช้อารมณ์ล้วน ๆ ตามภาษามาเฟียนะครับ
ครับ ครับผม
มาเฟียต้องใช้อารมณ์นะครับ เดี๋ยวจะชนะ
ครับ
สอง เกมติดแล้วเข้ารอบครับผม
นี่คุณบอกว่า นี่คุณบอกว่า มาเฟียไม่มีสมองเหรอครับ ใช้แต่อารมณ์
ไม่ครับ มีสมอง แต่บางครั้งก็ต้องแบบตามใจตัวเองนิดหนึ่ง
<chuckles>
แบบ
ครับผม
ไม่
เอาแต่ใจอะ
มาเฟีย
อยากเอาแต่ใจ
มาเฟีย
อ๋อ
อะ
เตรียม
คือไม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เออ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เออ ใน ในเมื่อมองไปในกรอบแล้วมันไม่ดีก็เรียกแคตาล็อกจากคนอื่นมาดู <chuckles> นอกตู้ก็เลือก
<laughs>
คุณอย่าเอาเรื่องของคุณมาเล่าสิครับ
อ้าว
<laughs>
โอ้
นะครับผมอ้าว
คุณอย่าเอาเรื่องของคุณมาให้ผมสิครับคุณตั้มครับ
โอ้
นะครับผม อ้าวสรุปอย่าง
โอ้โฮ
อาฟันธงสองศูนย์
มั่นใจ
เก็บได้ครับ
อ
สอง เกมเลยครับ
สองศูนย์ เข้ารอบหล่อ ๆ เลยนะ
เข้ารอบหล่อ
อืม
ๆ เลยครับผม
เออ เอาเว้ย แบบนี้
สุดท้ายกูหน้าแตกยับ
น่าสนใจ
โดน
ไม่เป็นไร
<laughs>
ทัวร์ลง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณเก่งขนาดนั้นเนี่ย คุณไม่ควรจะทำงานหนักขนาดนี้ครับ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่าคุณ
ต้องครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเก่ง คุณรู้ว่าแบบทีมไหนจะชนะซึ่งกันและกันขนาดนี้เนี่ย คุณ คุณไม่ควรจะต้องทำงานหนักวันละประมาณ
ใช่
สิบสาม ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง คุณไม่ควรจะทำงานหนักขนาดนั้นครับคุณเตี๋ยว
ครับ
นะครับ คุณควรจะมีรายได้เนี่ยจากเดือนละ
เออ
สี่แสน กว่าบาท
เออ
ตอนนี้เนี่ยเป็นเดือนละประมาณสัก แปดแสน กว่าบาทเป็นอย่างน้อยนะครับ
ถูก
ครับผมควรจะไป
ถูก
น ลงทุนเทรด Crypto สบาย ๆ ของผมแล้วครับ
<laughs> เขาบอกว่าสัปดาห์ล่าสุดพี่สุเมธ เอ่อ กี่คู่เนี่ย อ้าวเหรอ จริงเปล่าเนี่ย คุณมนัสบอกไว้นะครับ มาช่วยกันอ่านนะครับ เชื่อว่าพี่สุเมธ ที่ว่าเพราะสัปดาห์ล่าสุดพี่สุเมธทายถูก สิบสาม คู่ คลาดเคลื่อน สาม คู่ ทำไมมันเยอะจังอะ <laughs>
เยอะนะ นี่คือทั้งหมดไง มีแข่งกันประมาณ
อ๋อเหรอ อ๋อ สิบหกคู่
คู่ ไม่ ไม่ใช่เพราะ
ใช่
โอ้
ผ่านเข้าคือทุกคู่ที่แข่งเป็นสิบกว่าคู่
สิบหกคู่
ถูกต้อง
ทุกคู่ที่แข่ง
ครับ
สิบหก คู่สามสิบสอง
สิบหกคู่
อืม
ทีม
ใช่
สามสิบสองทีม
โอ้โฮพี่สุเมธ สิบสาม คู่เลยเหรอ
เออ
โอ้โฮ พี่สุเมธ
นะ
ไว้
นะครับ เออดูทำท่าดูทำท่า
ไว้วันหลังขอโพยบ้าง
ดูทำท่า โอ้โฮ ตายแล้วตายแล้ว
<laughs>
ตายแล้ว ตายแล้ว
ก็ต้องมีบ้าง
โอ้โฮ
ตาที่ถบเอ่อ
นะครับพี่
ถูกเยอะบ้าง แหม ต้องเข้าใจบ้าง
ของจริงเนี่ยเขาบอกว่าให้วัดกันตอน NFL Thailand มาถามช่วง Playoff
อา ใช่ๆ
อ้าว
ๆ จะต้องถามช่วง เพลย์ออฟ
เดี๋ยว
ทุกปีทุกปี
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
รอเลย
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ปีนี้มีอีกแน่นอนครับ มีทุกปี ทุกปีครับ
อ้าวได้
ครับ
ได้ ได้เลย มา มา
อืม
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ